มีด่านตรวจเหมือนกัน <laughs> มีด่านตรวจเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เหมือนจัง ย้าย ไปข้างหน้ามันเลยค่ะ เนี่ยสร้างอะไรมาสร้างหลุมดำไปเลย ติดตั้งกับดักไว้เลยค่ะ ด่านตรวจค่ะ ถอยมาเลยบัดนี้ เอามันคือถอยกลับ
ยินดีต้อนรับค่ะ ตาฉันแล้ว ไม่นะ เมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเนเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้มาขายเกม แล้วก็ไม่ได้มารีวิวรวมการ์ดหรือสุ่มอีเวนต์ต่างๆนะคะ เราจะมาเล่นตัวละคร ชิเอลนะคะ เนี่ยเลยเซตจี้เซตนี้นะคะ ก็ตามที่ภาพจัดเลยนะคะ จัดตามนี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะ เราจะเล่นในโหมดของด่านโลกนะคะ ด่านโลกก็คือมันจะไม่สามารถมีพวก อะไรน่ะไอ้พวกพิเศษกลางๆเมืองกลางเกาะน่ะ จะไม่สามารถวาร์ปไปได้ เล่นแบบธรรมดาเหมือนตั้งแต่เกมเริ่มเล่นเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้เราเจอกับสวิตชิเอล ตัวแม่ของชิเอลเลยนะคะ โอ้เหมาะเจาะเลยค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้โอ้เดี๋ยวเหลี่ยมคนแรกความก็มาดูกันนะคะว่าคลิปนี้ระหว่างสวิตชิเอลและก็ชิเอลธรรมดาจะเป็นยังไง skill มันต่างกันยังไงนะคะ เรายังไม่ดู เราจะลองเล่นไปก่อนนะคะ
Double 6
แต่ว่ายังไม่ได้ดูนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุมดำไซดี ตั้งด่านมั่วๆไปก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขาที่สองเนาะเขามีป้องกัน
ตาฉันแล้ว
จะช้าหน่อย
11
11โอเค11จริงๆนะคะ เวลาที่เล่นเกมน่ะ พี่ไม่ค่อยอยากจะชนะแบบพวกสาย วิกนะคะ ตกเกาะลงเกาะนี่คือไม่ค่อยอยากจะซื้อเลย พวกเกาะน้อยๆน่ะ
Double 10
ชอบแบบสายล้มมากกว่านะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สองตัวนี้นะคะ เป็นตัวละครแห่งสายล้มละลายนะคะ skill ของชิเอลธรรมดานะคะ
Double 12
ก็คือ เมื่อเริ่ม turn ของเรานะคะ มันจะมีกุญแจบนหัวของชิเอลน่ะ นั่นคือเป็น skill ของ สร้าง landmark ให้อัตโนมัตินะคะ น่าจะได้อยู่2รอบต่อ turn นะคะ
11
นั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวใหม่มันก็มีเหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
น่ะ อ๋อ skill คล้ายๆกันเลย ตัวใหม่ก็มี skill ของสร้าง landmark อัตโนมัติที่เป็นรูปประแจนะคะ แล้วก็ มีด่านตรวจเหมือนกัน
12
<laughs> มีด่านตรวจเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เหมือนจัน นั่นแหละ <laughs> มีด่านตรวจเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอจุด peak ของสวิชชิเอล
12
ว่าตัวใหม่มันเด่นยังไงนะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ย้ายไปใส่ดี มามังนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม ประแจของมันที่อยู่บนหัวนะมันจะสร้าง landmark ให้อัตโนมัติ ทุกรอบที่เรา turn นะคะ ที่ทุกรอบที่เราทอย ต่อ turn นั่นแหละ หรือว่าจะพูดยังไงก็ไม่รู้นะคะ โอ้ เขาคือมีโล่ป้องกันดีเท่าวะ12ไปค่ะ 12
12
สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติตั้งด่านตรวจจับด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ตั้งมึงได้ดีวะ
ตาฉันแล้ว
ตั้งเฮี้ยนเขานี่ล่ะ ไปค่ะ 12สวย
12 สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราติดตั้งที่บ้านของเราเลย ให้ตกที่เมืองของเรา เมื่อเขาเดินผ่านนะคะ มันจะหยุด stop เลย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ย้าย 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 ย้ายไปไหนดี ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือถ้าเสียงแรงไปก็ต้องขออภัยเหมือนกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
skill ของชิเอลนะคะ ก็คือชอบแบบนี้แหละ คือมันสร้าง landmark ให้อัตโนมัตินะคะ ทุกครั้งที่มีประแจบนหัวนะคะ
6
ชอบตรงนี้นะคะ สำหรับสายไหน หรือว่าคนไหนที่มีจี้ที่แบบไม่ได้สร้าง landmark น่ะ
12
แนะนำให้หาตัวละครชิเอลเลยค่ะ มันสร้างแลนด์มาร์คให้อัตโนมัตินะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สงสัยเขาจะติดตั้งด่านที่หน้าเราแน่เลยนั่น ว่าแล้วว่า โอ้ ตอนนี้คือโล่ของหมวกของเขานะคะ คือหมดไปแล้ว แต่ว่ายังมีโล่ที่รองเท้า
12
ทุกครั้งที่เขาตกที่เมืองของตัวเองนะคะ มันน่าจะชาร์จโล่ skill ของจี้รองเท้านะคะ
ตาฉันแล้ว
เดิน2ไปค่ะ
2
เนี่ยตกหลุมดำ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ย้ายเมืองค่ะ ย้ายไปเลยเราจะย้ายไปไหน ย้ายไปทางหนามันเลยเฮา ย้ายมาเลย สร้างหลุมดำที่ปืนฟองสบู่ของมันเลยเนี่ย ตั้งด่านด้วย เนี่ย มาเลย ถอยข้างหน้ามาเลย ผ่านมาเลย คอยดิจับบัดนี้ ถอยเลย มา เอ้า มันคือถอยกลับ
สร้างแลนด์
มันถอยกลับได้นะคะ น่าจะเป็น skill ของสวิชชิเอลตัวใหม่นะคะ เหมือนน่าจะเพิ่ม skill ตัว ทอยไปข้างหน้าแล้วก็ทอยไปข้างหลังเหมือนกับ ดาร์คลูลูเบลนะคะ น่าจะเพิ่ม skill ตัวนี้มานะคะ
10
แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยโอ
ใช้การป้องกันไหม้
ย
ใช้การป้องกัน
ทุกคนคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะแพ้แล้วนะคะ
ไม่นะ
เพราะว่า เขาจะชนะ สายวีแล้วนะคะ จะชนะก่อนแล้ว
4
นั่น อ่ะ คลิปนี้แพ้ค่ะ แพ้คูณ 5 ด้วย โดยรวมแล้วนะคะ skill ของตัวใหม่ก็ไม่ได้ต่างจากตัวเก่าเลยนะคะ แค่เพิ่มทอยด้านหลังกลับขึ้นมานั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ยินดีต้อนรับค่ะ